Those sleigh bells jingling, ring, ting a ting a ling. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are.
นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PBD STUDIO นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ โอเค ก็ แบบเดียวแป๊บแป๊บ โอเค ภาพนี้ผมก็จะไปทำฟาร์มสัตว์และฟาร์มข้าวนะครับ เดี๋ยวเลยทำอุปกรณ์ อืม แล้วก็ ขวาน เริ่ม เนี่ยประมาณ เคลียร์พื้นดินก่อน ผมก็ได้มาเล่นเอารอบ โดยการปลูกต้นไม้แล้วก็ ไปหาทำข้าว ข้าวสุขาว ส่วนตรงที่ผมจะไปทำ ฟาร์ม สัตว์คือไอ้ตรงนี้ ฟาร์มก็จะ สองฟาร์มพอ หรือสามก็ได้ฟาร์มไก่ฟาร์มแกะฟาร์มวัว ขุดพื้นก่อนขุดพื้นก่อน โอเคนะไปต่อเลย ผมเขียนโปรแกรมอยู่ทางเล่นไม่รู้เป็นไร ตรงนี้เคลียร์ ตรงดินตรงนี้เป็นลงข้างภาคที่แล้วนี่ เป็นแกะภาคที่เป็นลง เดี๋ยวด้วย ขึ้นมา ปล่อยขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยไป โอเคจริงแค่นี้ก็พอ โอเคเรามาตัดไม้ ต้นไม้ที่เราปลูกตรงไหนวะลืม อ๋อตรงนู้น ในต้นต้นอ่อนที่เราตัดให้เราแล้ว อ้าวทำไมไม่หาย บอส อะไรเนี่ย ฮะ โอเค แค่นี้พอ ทำรั้ว ออกไหม โอเคเดี๋ยวสติ๊กเหลืองเก็บ เก็บไว้ ใช้รอบแน่ กล่องเต็มก็ขยายดีครับ ใส่นี้เปิดไม่ได้อีก โอเค ไฟ เก็บมา มอนเกิด มันเคยมีนะไอ้มอนเกิดในฟาร์ม creeper ระเบิดตุ้มตายหมด ฟาร์มอะไรก่อนก็ได้ โอเคแค่นี้สองฟาร์มหน้าให้พอ ไม่ต้องกว้างมากก็ได้ เว้ย โอ้ยอะไรเนี่ย เป็นอะไรมา โอเคทางเข้าทางนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวใกล้ไหม ทางนี้ดีกว่า มากขึ้น ไหนๆก็มาแล้วตามไฟไปเลย ข้างในมันมันไม่เกิดอ่ะ โอเคจะวางแล้ว โอเคหลังจากนั้นก็ฟาร์มแค่ฟาร์มข้าว กองกอง ทุกข้าวมา อืม ไปตรงนี้ดีกว่า สติ๊ก โอเค เริ่มเดือดเลยมาทำทางน้ำ โอ้ฟาร์มข้าวมันต้องทำมาตอนนี้ ไปหาเลยก่อน ไม่ไม่มีทางน้ำ โอเค เก็บงาน นี่ขนมปัง ที่เราได้ในกล่องแพทแล้ว เดี๋ยวผมจะไปสำรวจเนเธอร์รูน ก่อน ไปได้เลย เดี๋ยวเบี่ยงก็ลง ดูดิว่ามันมีอะไร เอ็นในถ้ำนี้ยังไม่ต้องสำรวจ หมดเนเธอร์รูนกันมันอยู่สักสูงเลย ที่เราเจอเนเธอร์รูนฮาร์ดที่แล้ว โอ้ทอง แต่เราขุดได้ นี่ทอง นี่ก็พวก รองเท้า นี่ ไปส่งประกอบช่างมัน ทองเราขุดไม่ได้ตอนนี้ไปตรงนี้ก่อน สองอันเลย มีแสงมันเดี๋ยว มีเหล็กสามก้อนไหม มืดหน่อยนะ เหล็กไม่มีเลยวะ โอ้ยแลกแลก โอเคงั้นก็บ้าน หมู่บ้าน ไม่ต้องม้วนตรงอะไรกลางใจกลางหมู่บ้านอ่ะ อะไรวะของหุ่น โอเคสว่างใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคสว่างใช้ได้ เก็บแล้วก็เอ็ม ถอดทีนะ ผมยังไม่นอนคืนนี้ผมจะไป เหล็กอ่ะ ถ้าสามก้อนก็ดีแล้ว โอ้ยอยู่อะไรเนี่ย อยู่ไหนวะ นอนตรงนี้ตรงนี้ เออผมลืมบอกไปว่า creeper ระเบิดพื้นไม่พังนะ เราก็ตายของไม่ตก มันมีแต่ไอ้ แร่นี้วะแร่ทองแดง แล้วเหล็กอยู่ไหนหมด โอเคเดี๋ยวผมค่อยมาอีกรอบแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่ใน part หน้านะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย